สวัสดีครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool ครับ วันนี้พาทุกท่านมาพบกับเครื่องผลิตโอโซนครับ OZONE GENERATOR นะครับใช้ในการบำบัดน้ำครับใช้ในสระว่ายน้ำได้ นะครับใช้แทนคลอรีนครับเป็นถ้าสระไหนที่ใช้โอโซนก็จะเป็นสระที่ pure มากครับโอโซนเป็นแก๊สที่ฆ่าเชื้อโรคได้ รวดเร็วมากพอฆ่าเชื้อโรคเสร็จเขาก็ นะครับระเหยนะครับเปลี่ยนจาก O3 กลายเป็น O2 เป็นออกซิเจนหลงเหลือครับ รุ่นที่เห็นอยู่ครับ OZONE GENERATOR 5 กรัมต่อชั่วโมงครับ Blade Power 80 วัตต์ Air Flow 16 ลิตรต่อนาทีนะครับ ใช้งานง่ายๆแบบอย่างนี้ครับตั้งเวลา timer ได้นะครับเปิดปิดนะครับ